ทุกคนครับ ทุกคนก็คงจะรู้จักเกม Hill Climb Racing ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันเป็นเกมในตำนานเลยนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้วล่ะครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เองนะครับผมนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Hill Climb Racing ใน Melon Playground กันนะ โอเคนะครับผมนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย และรถที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือรถจิ๊บนะ เพราะว่า เกมมันก็มีแค่รถจิ๊บอย่างเดียวนั่นแหละ แต่ไอกระเป๋าบ้านนี่มันมาได้ไงนะฮะ ได้เวลาเอาจริงเอาจังละ
โอเคขัดใจ
ออกไป อ้าว ไอกระเป๋าบ้านนี่ไม่ยอมใช่ไหม ได้ ไป ใครที่ยังไม่ได้เล่น 15.0 melon playground ก็ยังไม่มีรถจิ๊บนะครับ โอเคนะครับ วิธีการขึ้นก็แค่หยุดเวลาแล้วก็ลากตัวขึ้นไปบนรถ เอาล่ะ สตาร์ทเลย เพิ่มเสียงแป๊บจะได้ยินเสียงสตาร์ท ง่ายๆนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปนะ แล้วก็เลือก map นะครับผม เลือก map สุดท้ายนะครับนี่นะ map วิบากนะครับ เป็นทางวิบากเลยนะ เหมือนกับเกมนั้นเลยนะครับผม งั้นคุณผู้ชมก็เลือกที่ตั้งต้นเลยนะผมจะตั้งต้นเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ ตั้งต้นเป็นตรงนี้นะผม ก่อนที่จะเริ่มต้านได้เนี่ย ต้องผ่านลูกบอลไปก่อนนะฮะ เราจะต้องเริ่มสร้างแมปกันก่อนนะหยุดเวลาไว้ก่อนนะ เพื่อความง่ายดายนะครับ ผมก็เอาแตงโมออกมานะครับผม แตงโมเราก็จะสมมุติเป็นเหรียญบาทนั่นเองนะครับนะ ใช่มันเป็นเหรียญบาทนะครับ แล้วก็ไอเดียนี้เนี่ยผมได้แรงบันดาลใจมาจากยูทูบเบอร์คนหนึ่ง นะครับผม ใช่นะครับยูทูบเบอร์คนนั้นเขาทำอย่างนี้แหละครับผม นี่นะ แล้วก็จะ freeze แตงโมไว้นะ แต่ตอนนี้อ่านให้เสร็จก่อน ทางนี้ เราจะเว้นไว้นะผมเพราะเราไม่อยากวางนานนะฮะ
เป็นน้องภาพจริงเหรอพี่
ปึ๊บ ปึ๊บ
น้องภาพจริง
ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราจะเว้นไว้สักหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่นะ เราจะต้องทำความเร็วให้ได้นะผม เราจะลบออกนะ
ก็หมุนหนีเลยอะ
สักนิดหนึ่งนะ
มีสองทิศ
แล้วทำความเร็วนะ เพราะตรงนี้นะมันเป็นแรมนะครับผม แล้วครับผมนะมันเป็นแรมนะครับ ก็จะเริ่มทำแรมกันเลยนะ ทำแรมกันครับผมบังคับเหล็กไม่ได้เว้ยท่านผู้ชม มันเป็นอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเราฟีดไว้ก่อนแล้วกัน โอเค แตงโมยังฟีดได้เลยวะ แตงโมยังฟีดได้ทำไมนิดฟีดไม่ได้ จับได้แหละ ไปครับผม ตรงนี้ต้องทำความเร็วนะครับ นี่นะผม แล้วตรงนี้ก็จะมีอุปสรรคด้วยนะครับนะ ก็คือถ้าใครผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะครับผม ก็จะต้องเจอกับภัยพิบัติระดับสูงอย่างกับระเบิดนะครับผม นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นถึงขั้นนิวเคลียร์เลยก็มีนะ เนี่ยเอายาวๆอย่างนี้นะ จะทำการฟีดไว้นะครับผม ฟีดแรมไว้ส่วนกับระเบิดยังไม่ฟีดนะ เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะผมด่านเรา ผ่านจากตรงนี้ไปนะผม ต้องขับขึ้นไปนะครับนะ ถ้าเกิดรถพังเละเทะแล้วสตาร์ทไม่ติดเนี่ยก็เราก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะ อย่างนี้ นี่ครับผมเกมนี้เป็นเกมเมลอนก็ต้องทำธงเมลอนนะครับ เอาเมลอนออกมาแล้วก็ ขยอ ฟีด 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 นี่นะครับผม ผู้ที่ชนะเกมนะจะได้เงินรางวัล 30,000 บาทนะครับ 30,000อยู่ในถุงนะ เอาลงกระเป๋าที่เอา 30,000มาจากไหนนะอ๋อผมลงหมดเอานะ ลงหมดเองด้วยไม่ใช่ลงหมดจากคนอื่น <laughs> โอเคนะผมเราจะมาเริ่มกันเลยนะ ฮะจริงเหรอไอ้ปืดสนามนี่มีแตงโมให้ชนไหนวะ อ้าวมันมีจริงว่ะขอบคุณมากเลยไอ้ปื๊ดจะได้ 30,000เลยเหรอโอ้ขอบคุณขอบคุณ ได้เวลาแกล้งเพื่อนละ เราจะทำการยัดนิวเคลียร์ไว้ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่า ไอ้ปื๊ดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สมชายถึงแม้จะ มันไม่ค่อยฉลาดอะนะมันไม่ค่อยฉลาดอะไม่มีศิลปะการต่อสู้ด้วยเอาหมัดต่อยอย่างเดียวแต่ก็หายทั้งโลกได้นะ เอาล่ะโอเค โอ้มันน่าสุดยอดจริงๆเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวไอ้โทรศัพท์บ้า ไม่แค้นเลย ไม่เครียดเว้ย เอาละอย่างแรกก็ต้องขึ้นรถก่อน ไม่ใช่อย่าง เราลองแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ทำการ start driving เลย สองที start driving ปึ๊บ งั้นก็ follow แปะเอาล่ะ under feet เลย ไป นี่ มาถึงก็กระจกแตกก็ชนไปหนึ่งดอก ชนไปโอ้ยทันไรกันชนหลุดไปแล้วเหรอประตูหลุดแล้ว สวยแล้ว ไม่ทันจะเริ่มเลย เรียบร้อยเครื่องไฟไหม้ ทำไมด่านมันโหดจังวะ ตูม ประตูนี่ก็เกะกะจริงๆเลยนะผู้ชม ประตูนี่เกะกะมากเลย ดับเครื่องก่อน ประตูบ้านเนี่ย ออกไป เอ๊ะเครียด เครียดทำไมวะ ขึ้นไป start driving ทำไม ถอย ก็ โอ้ my god เอ้า ยังไม่ตายแล้วนะ ขึ้นมาดี โอ้ เอื้อ กลับขึ้นมาก่อนไปเพื่อน เดี๋ยววะตายไม่ติดนี่หรอ ก็ยังขับนะ มา อะไรกันวะ เนี่ย ต้องชน เฮ้ยตัวเก่าตัวเก่า ไอเมลอนตัวนี้ ไป สมชายนายต้องสู้ ไอสมชาย ผมติดลำโพงกับไอ้ปื๊ดไว้นะครับ ไปอ๋อ ใครมาใกล้ทำไมวะ เอารถความมาสวยละ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายมัน ให้ล้อหลุดนะ ขอแค่ว่าล้อไม่หลุดก็พอ ไป เกะกะว่าประตูเนี่ย ไป เอาชนไปด้วยเหิน อู้ระเบิดทำอะไรไม่ได้เลย แต่เราก็ไฟขึ้นแล้ว อย่าเพิ่งล้มดิ เอาซวยแล้ว ทำไมไป มันลำบากซะเหลือเกิน ไปเลยเอ้ย ไป ชนยับเลยโอ้ มาไอ้ปืดเดี๋ยว
แต่ใน
ถึงแล้วนะครับ เราจะเอาเขาออกมานะ
มือวัดสายไฟ
เดี๋ยวแขนมัน แขนมานี่ ฉันมาเลย ฟืด ออกมาแล้วแขนขาด
เดี๋ยวผมส่ง
เดี๋ยว มาแล้วตายเลยเหรอ เอาดีๆสิ สมชาย ได้ตังค์แล้วใช่ไหมฮะ เออ ไหนได้แล้ว แต่ฉันขออย่างหนึ่ง อะไรเหรอ ขอนิวเคลียร์หน่อย ไปแล้วบ๊ายบาย อะไรวะ